สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับหลวงไก่กันอีกแล้วเนาะ วันนี้หลวงจะมารีวิวกลุ่ม ว่ามีสมาชิกในกลุ่มหลวงเยอะแค่ไหนครับผม กลุ่มหลวง จะมี วี หนึ่ง และ วี สอง ครับผม กลุ่มม้า วี หนึ่ง ก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม อ่า นี่คือ วี สอง นะครับ สี่พันแปดร้อย ครับผม อืม รอบหลวงจะเป็นรอบ สิบห้าจุดสามศูนย์ นะครับ ตอนนี้มีสมาชิกมารอแล้วครับผม มาดูกันเลย อ่า นี่หลวงจะมาก่อนเวลานะครับ อ่า หลวงจะให้พิมพ์ทุกคนเตรียมพร้อม มาดูครับ โอ้โห เยอะมากครับผม แล้วหลวงก็จะบอกห้องครับผม เอส เอ ห้อง ซี ศูนย์ ห้า นะครับ มาดูเลยครับผมว่าวันนี้ หลวงบวกไปกี่ไม้เนาะ อ่า บวกหนึ่ง บวกสอง บวกสาม บวกสี่ บวกห้า บวกหก บวกเจ็ด บวกแปด บวกเก้า บวกสิบ บวกสิบเอ็ด ใครอยากบวกต่อหลวงขอกำลังใจนะครับ อ่า แล้วก็ทุกคนก็พิมพ์กันเลยครับผม อ่า เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี โอ้โห เยอะมากครับผม หลายๆคนคงแปลกใจว่าทำไมกลุ่มหลวงถึงมีสมาชิกเยอะขนาดนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ กลุ่มหลวงพาบวกจริง อ่า เซียนมาตรงต่อเวลา เซียนมีวินัย อ่า ไม่ให้สมาชิกนำกันเอง นำแบบสเปะสปะไม่มีนะครับ อ่า ซึ่งหลายๆคนที่มาจากกลุ่มอื่นก็น่าจะรู้ดี ว่า เซียนกลุ่มอื่น นำแค่สามไม้พอครับผม นำแค่สามไม้แล้วเขาก็หายไป แปลกใจกันไหมว่าทำไมเขานำแค่สามไม้ ที่เหลือเขาให้หน้าไม้นำครับผม เขาให้หน้าม้ากันนำกันเอง เออ แล้วคุณก็เสีย พอคุณเสียแล้วเป็นไง คุณเสียแล้วเขาก็ได้ประโยชน์สิครับผม อ่า หลวงเลยเห็นแล้ว มันไม่ยุติธรรมครับผม หลวงเลยมาตั้งกลุ่มเอง มาทำให้พี่น้องเราบวกกันเองครับผม มีเงินใช้เหมือนกัน เออ อ่า แล้วหลวงก็จัดต่อครับผม ยังไม่หมดแค่นี้หลวงก็จัดต่อห้อง ซี ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมนะ หลวงขอดูหนึ่งตา อ่า จากนั้นหลวงก็ไปแดง ไปแดงแล้วครับผม จากนั้นหลวงก็ให้เล่นแดงแล้วก็ใส่เสมอนะครับ อ่า ผลที่ออกมาก็คือถูกนะครับ เสมอออกถูกด้วยครับผม ถ้าไม่แม่นจริงคงไม่บอกครับผมเสมอนะครับผม เซียนที่อื่นคงไม่มี เออ จากนั้นก็บวกครับผม บวกสิบสอง บวกสิบสาม อ่า บวกสิบสี่ นี่ครับผม บวกสิบห้าครับผม บวกสิบห้าแถมเสมอไปอีกหนึ่งไม้เท่ากับยี่สิบสามไม้ วันนี้บวกกันเท่าไหร่บ้างครับผม มาดูสมาชิกกัน ว่าบวกกันเยอะแค่ไหนครับผม อ้าว บวก สองพัน บวก ห้าสิบ บวก ห้าร้อย บวก หกพันสองร้อย โอ้ บวก หมื่นสองพัน ก็มีนะครับผมอ่าบวก หนึ่งพันสองร้อย หยุดบวก สิบสอง ไม้ขอบคุณหลวงไก่อ่าบวก สองร้อย บวก สามร้อย บวก ห้าร้อย บวก หกร้อย บวก หกร้อย อ่าบวกไม้เสมอสะใจมากครับอ่าขนาดเขายังหัวเราะเลยครับผม <laughs> อ่าบวก หนึ่งพัน บวก หมื่นสามพัน โอ้โหบวกกันเยอะครับผมบวกกันสนั่นเลยบวก หมื่นห้าพัน โอ้โหอยู่กลุ่มนี้มีแต่บวกกับบวกครับผม อ่า ถ้ากลุ่มหลวงไม่ดีจริงคนไม่เกือบหมื่นครับผมหลวงบอกได้เลย ใครที่เล่นไม่เป็นไม่ต้องห่วงใครที่เดินเงินไม่เป็นไม่ต้องห่วง คุณเข้ามาแล้ว หลวงยินดีดูแลเหมือนกับพี่น้องครับผม อ่า สอบถามหลวงได้หมดครับผมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคไม่ว่าจะเป็นสูตรหลวงมีหมดครับผม อ่า จากวันนี้ เราค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม โอเค ฝันดีครับผม